สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะพามาลุยด่าน สี่ขีดหกของเกม Rogue life ครับผม ซึ่งด่านสี่เนี่ยจะเริ่มยากนิดนึงแล้ว นกยักษ์เนี่ยฮะ ใช้พลังประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็คือ แปดร้อย ก็ผ่าน แต่เราอาวุธหนักนะครับ เอามา สองพันห้าร้อย เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วฮะ สำคัญก็อย่าง ที่ทุกด่านต้องการก็คือเราจะโดน damage เกิน สาม ครั้งนะครับ ไม่งั้นมันจะอดได้ สาม ดาว แล้วก็เลื่อนเก็บเงินเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ตุ๊บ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 อ่าได้แล้วเงิน อันนี้มันจะบอกพิกัดตกระเบิดนะฮะ เราก็ต้องระวังอย่าให้โดนเนี่ยฮะพิกัดมาบางทีมันก็มี slow บ้างเร็วบ้างช้าบ้างฮะเคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วเก็บเงินให้ให้ได้ด้วย บอสมาครับ อันนี้ก็จะมีลูกน้องมา เอ้ยอันนี้จะเริ่มมียิงแนวหน้ามาแล้วฮะ หลบให้ดีนะครับ ด่านนี้บอสยากอยู่เหมือนกันด่านสี่เนี่ยจะเริ่มแบบมีลูกเล่นละโอ้โหโดนไปหนึ่งทีฮะยังสามดาวอยู่ ยิงไปครับยิงไปค่อยๆเลื่อนฮะเก็บ ulti ไปใช้กับบอสเอ้ยอย่าโดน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  ถ้าเกิดเราคิดว่าไม่ชัวร์เคลียร์ศัตรูก็ใช้สัก ulti หนึ่งก็ได้ฮะ แต่บอสด่านห้ามันจะเริ่มแบบ ด่านนี้มันจะเริ่มแบบเขาเรียกนะนกยักษ์เนี่ยมันจะเริ่มแบบอึดขึ้นมาหน่อยละ ulti ชุดเดียวอาจจะไม่ตาย สองตัวแล้วต้องท่าที่สามครับ ชิโยเมะฮะตัวโปรดของ paluck เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับจบ ได้อะไรเอ่ย นี่ครับด่านนกยักษ์อ่าได้น้ำยาอีกแล้วดีใจจัง level up พอดีครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปอัปเกรดบ้านก่อน ขอจบคลิปนี้เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับผม